ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาววานอนนี่คือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องปองปายกินมื้อนี้ได้ตำซั่วแตงพี่น้องก็สิมีอันหมู มีอัน ปูอัดไส้กรอกแฮมมีอ่าปลาหมึกค่ะพี่น้องมามากินน้ำสาววานอนว่าหลายยายห่างค่ะพี่น้องมามาค่ะ อืม อืมแล้วดี อืม <coughs> จวดจาดฟาเบิ่งพี่น้อง อืม โหระพาจากสวนสาวานอน ฝ้าวกินพี่น้องมันมันสิหนาวเนาะ มันหนาวมันรวน ตำซั่วแตง ใส่ทุกอย่างที่อยากกินพี่น้อง ปูอัด ปลาหมึก ใบแรดิชกินคือผักกาดหินนะพี่น้องแซ่บ แซ่บคือกันค่ะ ยามใดก็แซ่บพี่น้อง ตำเนี่ย บางคนถามมา บ่เบื่อติติ กินแต่ตำ ของมักก็แล้วอยู่กับผู้กินเด้อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง สาวนวลกินยามใดก็แซ่บพี่น้องตำ เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ เบิดอยู่นี่ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ <coughs> จังใดก็ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าสาวนวลสิพาเฮ็ดหยังกินหยังพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย